Transparent Mode Shady Mode Shady Mode
Transparent mode.
อ่า
Yeah.
ช่วงนี้โคตรร้อนทุกคนทุกคนร้อนเหมือนอุ้มแน่นอนนะคะ แล้วเราก็อยู่กับ glass roof แบบนี้มาเป็นปีแล้วใช่ไหมตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาอุ้มเข้าไปเจอใน ไอ จี นะคะ เราจะสามารถติดฟิล์มตัวนี้เข้าไปกับตัว glass roof ได้เลย แล้วก็ช่วยกันเรื่องของความร้อนเพราะมันเป็น dimmable สามารถที่จะปรับลดนะคะ เรื่องของความสว่างได้ มันเจ๋งมากๆ เดี๋ยวอุ้มขอเข้าไปคุยกับเขาแล้วถ้าดีเดี๋ยวจะติดเลยเป็นยังไงไปดูกัน ว้าบมาถึงแล้วนะคะ ก็นี่เดี๋ยวกำลังจะเริ่มติดตั้งแล้ว ต้องบอกว่าตัวนี้ชื่อว่า finx film นะคะ เราจะเรียกง่ายๆว่าเป็น Magic Film ละกัน ตัว finx film ตัวนี้นะคะ เทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันจะคือตอนแรกอุ้มเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นฟิล์มนะที่ติดเข้าไปกับตัว glass roof สรุปไม่ใช่ทุกคน มันจะเป็นแผ่นแบบนี้เป็นอะคริลิกนะคะ แล้วก็จะมีตัวฟิล์มแล้วก็เทคโนโลยีที่เป็นมอเตอร์เนาะเอาไว้ dimmable สามารถที่จะปรับลดเรื่องของความสว่างได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยเพราะเวลาที่เรานะคะ ติดไปกับตัว glass roof แล้วมันจะมี gap นะระหว่างตัวกระจกนะคะกับตัวอะคริลิกเนี่ยนิดหนึ่งทำให้สามารถนะคะจัดการเรื่องของความร้อนได้ดีมากกว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะติดตั้งนะคะ นี่แผ่นมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าติดตั้งมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง มาดูที่ตัวอะคริลิกใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะกับตัว Magic Film นะ ให้ดูความหนากันก่อน มันมีความหนาอยู่ประมาณนึงนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเวลาที่เราเนี่ยติดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะช่วยเนี่ยเหมือนมีกระจกสองชั้นอารมณ์แบบนั้นเลยแอบแง้มๆให้ดูเห็นไหมเดี๋ยวพอเขาติดเสร็จนะคะเขาจะลอกตรงนี้ออกแล้วก็ตัวของตรงเนี้ยจะสามารถ dimmable ได้นะคะ โดยจะใช้แบบตัวมอเตอร์ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาจะติดตั้งนะเข้ากับตัวที่เขี่ยบุหรี่ของเรา จะไม่มีการตัดต่อนะคะ อุปกรณ์ใดๆ หรือว่าสายไฟใดๆนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยเข้าไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวรอดูลุ้นกันว่าเป็นไงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆ ตอนนี้อุ้มอยู่ในรถคุณนิกนะคะ ที่เป็นเจ้าของตัว finx film นะ ซึ่งติดตัว Magic Film ตัวนี้อยู่ด้วยนะคะ เขาจะมีรีโมทมาให้เป็นรีโมทเล็กๆแบบนี้นะ อุ้มสามารถที่จะกดนะคะ คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมเวลาที่อุ้มกดนะคะ มันจะเป็น dimmable dimmable คืออะไร เอ่อ มันจะเป็นการปรับนะคะ แสงนะ แบบที่เป็นแบบว่าอันนี้จะเป็นแบบใสใช่ไหมแล้วอุ้มกดอีกทีนึง มันก็จะ dim นะคะ ตัวฟิล์มตัวนี้ให้มันเป็นแบบทึบแบบนี้ค่ะ ถามว่าแสงยังรอดมาได้ไหม ก็มีความรอดมาได้บ้าง แต่ว่ามันจะช่วยเรื่องของความร้อนนะคะ ได้เยอะมากจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวอุ้มจะสั่งนะคะ ใช้คำสั่งเสียงดูอันนี้เนี่ย เราใช้รีโมทใช่ไหมเดี๋ยวอุ้มจะลองกดนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งเสียงดูอ่ะลองดู Shady Mode อ่าเรียบร้อยนะคะ
Transparent mode.
อ่า
Yeah.
โอเคเนี่ยค่ะ เราก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้แบบนี้นะคะ ซึ่งถามอุ้มว่ารู้สึกยังไงบ้าง เอาจริงแดดตอนนี้นะ ตอนนี้คือเที่ยงครึ่งนะคะ เวลาที่ว่านั่งในรถเนี่ย ถ้ารถอุ้มเนี่ยนั่งไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะเข้ามามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มลองให้ดูนะคะ เดี๋ยวอุ้มลองถ่ายด้านบนให้ดูนิดนึงว่ามันหน้าตาเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวอุ้มจะลองถ่ายให้ดูตรงๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นดวงอาทิตย์นะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ปึ๊บ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นการสลับเนาะทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยเรียกว่าจางลงไปเยอะมาก นี่คือของจริงนะคะ แต่ข้อดีมากๆเลยคือเวลาที่เราเนี่ยอยากจะเห็นนะคะ ตัว glass roof เนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเราก็ยังเห็นได้นะคะ ซึ่งอันนี้คุณนิกเนี่ยไม่ได้ติดนะคะ ในเรื่องของตัวฟิล์มด้วย อ่า เป็นแบบนี้นะ เอาให้ดูตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องของการติดตั้งเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาเนี่ยจะเป็นการสอดเข้าไปนะคะ ตรงชั้นตรงกลางเนี่ยระหว่างนะคะ ตัวกระจกนะกับตัวขอบๆตรงนี้นะคะ ก็คือใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่งเลย แปลว่ามันจะมี gap นะระหว่างนะคะ ตัวกระจกที่เป็น glass roof จริงๆเนี่ยกับตัวอะคริลิกฟิล์มตรงนี้นะคะเออเรามองไม่เห็นหรอกแต่ว่าเวลาที่ติดตั้งเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมี gap อยู่นะคะ แต่พอติดออกไปเนี่ยติดเข้าไปปุ๊บมันก็จะแนบสนิทนะคะ แบบนี้นะก็จะรู้สึกถึงเออไม่มีอะไรมารบกวนถ้าเราใช้ม่านไฟฟ้าใช่ไหมมันก็จะมีตรงเนี้ยเข้ามาปิดนะคะ แล้วก็รบกวนเราใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยถือว่าเนียนมากๆเลยผมจะลองให้ดูนะคะ คุณนิกเนี่ยน้องลองนั่งอยู่ข้างหลังนะแล้วเดี๋ยวจะใช้คำสั่งเสียงให้ดูอ่ะคุณนิกเอาเลย you can go first.
Shading mode, Transparent mode,
นี
Shading mode, Transparent mode.
่ โอเค แปลว่าถึงจะนั่งข้างหลังนะคะ ก็ยังสามารถใช้คำสั่งเสียงนี้ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้คือ ไอ อาร์ อ่าเอาเลย ตอนนี้ข้างนอกร้อนมากนะคะ ไอ อาร์ ตอนนี้ข้างนอกอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า นะ มาดูด้านในกันนะคะ พอเรามีตัว finx film แล้วเป็นยังไงบ้าง เหลือแค่ ห้าจุดหก นะคะ ห้าจุดหก เองสำหรับ ไอ อาร์ อ้าว เดี๋ยวไปดู ยู วี กันบ้าง ยู วี กันบ้างนะคะ ข้างนอก ยู วี เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ อืม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะคะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อ่ะ ดูข้างในกันบ้าง ข้างในนะคะ พอติดตัว finx film เป็นไงบ้างสำหรับ ยู วี ไอ้ศูนย์เลย อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลสองอย่างนะคะ ที่อยากให้ดูเอาไว้เดี๋ยวมาเริ่มการทดสอบจริงกันเลยดีกว่านะคะ ก็เป็นสถานการณ์จริงก็เหมือนเราเอารถนะคะ ไปจอดตากแดดเอาไว้ จริงๆอันนี้อุ้มตากแดดเอาไว้นะคะ ให้รถเนี่ยมัน warm แล้วก็ไม่ได้เปิดเนี่ยตัว Cabin Heat นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเริ่มนะจากตัว Shady Mode กันก่อนค่ะว่าอุณหภูมิเริ่มต้นผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ มันจะขึ้นเท่าไหร่หรือมันจะขึ้นหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มที่ Shady Mode กันก่อนเลยโอเค งั้นเดี๋ยวมาเริ่มจาก glass roof กันก่อนนะคะ อุณหภูมิ glass roof อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า องศาได้ <laughs> ร้อนมากนะคะ ห้าสิบห้า องศานะ แล้วก็สีน้ำสมุดสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ เป็นตัวแทนแห่ง Shady Mode ละกันนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศานะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ สิบ นาทีดูกัน ครบ สิบ นาทีเรียบร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ glass roof กันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า องศา ร้อนมากนะคะ หกสิบห้า องศาเลยทีเดียว แล้วก็ที่สมุดของเราปึ๊บ อยู่ที่ สี่ สี่สิบสี่ นะคะ ประมาณ สี่สิบสี่ องศานะ ประมาณ สี่สิบสี่ องศานะคะ อันนี้เป็นสำหรับตัว Shady Mode ต่อไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะกดนะให้เป็นแบบที่เป็น transparent mode นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเริ่มวัดนะคะ เหมือนเดิมนะ ตัว glass roof นะคะ glass roof ตอนนี้คือ หกสิบสี่ องศานะคะ หกสิบสี่ องศา เดี๋ยว หกสิบสี่จุดห้า แล้วกัน หกสิบสี่จุดห้า องศานะคะ แล้วก็อุ้มเปลี่ยนมาเป็นสมุดสีเหลืองนะเอาอุณหภูมิเริ่มต้นนะคะ ของสมุดสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด องศา เดี๋ยว สิบ นาทีมาดูกันว่าเป็นไงเรียบร้อยนะคะ ครบ สิบ นาทีค่ะ สำหรับตัวที่เป็น transparent mode นะคะ มาดูกันว่าอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศานะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศา แล้วก็ที่ตัวสมุดของเราอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสาม นะคะ สี่สิบสี่จุดสาม อันนี้จะเป็นสำหรับตัวที่เป็น transparent mode อันนี้เดี๋ยวจะขอลองอีกหนึ่งรอบนะคะ อุ้มจะเปลี่ยนมาเป็น shady mode นะคะ เดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิดูนะ เอาตำแหน่งเดิมนะคะ ที่มันร้อนสุดๆนะ ตรงนี้ก็คือ เจ็ดสิบ องศานะคะ เจ็ดสิบเอ็ด องศาประมาณนี้ อุ้มขอเปิด shady mode แบบเนี้ยเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาที แล้วเดี๋ยวขอมาดูนิดนึงว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหมตอนนี้ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ แต่สิ่งที่อุ้มจะวัดก่อนก็คือตัวกระจกด้านนอกตรงนี้นะคะ ที่เอ่อเรียกว่าเป็นกระจกที่โดนแสงตรงๆเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ เอาด้านนอกนะคะ เอาตำแหน่งใกล้ๆกันเนาะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ โอ้โห แปดสิบสองจุดสี่ องศานะคะ แปดสิบสองจุดสี่ องศา งั้นเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกัน โอเค ทีนี้มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ที่ตำแหน่งเดิมเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองวัดดู ปึ๊บ โอเค เลขที่ออกคือเจ็ดสิบสาม ประมาณ เจ็ดสิบสามจุดห้า องศานะคะ ก็ถ้าเทียบกับด้านนอกนะคะ ที่มันไม่มีทั้งฟิล์ม ก็คือเป็นการปะทะกับแดดตรงๆนะคะ ด้านในเนี่ยก็สามารถกันความร้อนเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยงั้นเดี๋ยวมาสรุปผลการ test นะคะ สุดโหดโคตรร้อนวันนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ คือต้องบอกว่าการ test อันนี้นะคะ ผ่านการติดฟิล์มอยู่แล้วเนาะ ก็คือติดตัว finx film เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่การเจอกับตัวกระจกตรงๆแบบที่ไม่มีตัว finx film นะคะ อธิบายก่อนนะ เอาโหมดแรกค่ะที่เป็น Shady Mode นะ ก็คือที่เป็นแบบขุ่นแบบนี้ค่ะ อุ้มวัดที่ตัว Glass Roof นะ อุณหภูมิขึ้นมา สิบ องศา อุ้มวัดนะคะ สมุดที่เบาะอุณหภูมิขึ้นมา สองจุดห้า องศาทีนี้ค่ะ อุ้มลองปรับนะคะ เป็นตัว transparent mode ก็คือแบบที่เป็นแบบใสนะคะ ตัวนี้เนี่ยอุ้มวัดที่ glass roof เนี่ยมันจะขึ้นมา หกจุดห้า องศา แล้วก็สมุดที่เบาะนะคะ จะขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม องศา ทีนี้อุ้มก็ลองค่ะว่า อุ้ยงั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยนจาก transparent เนี่ยกลับมาเป็นที่ shady mode แล้วลองวัดดูนะคะ สิบ นาที ปรากฏว่าค่ะ อุณหภูมิเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่ สาม องศาด้วยกัน แล้วก็ลองวัดดูนะคะ ข้างนอก ข้างนอกเนี่ยร้อนมากนะ อุณหภูมิกระจกด้านนอกนะ อยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้า องศานะคะ แปดสิบสองจุดห้า องศา อู้ เยอะจริงๆต่อไปนะคะ อุ้มก็ลองขับค่ะ อันนี้เอาไป test ความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ factor เดียวกันก็คือขับไปแล้วก็ขับกลับมานะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ผลปรากฏว่า เวลาที่เราเปิดนะคะเป็นอันนี้นะเป็นตัว Shady Mode เนี่ยตัวไอความร้อนคือถามว่ามันมีไหมมันมีแน่นอนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปข้างนอกแปดสิบกว่าองศานะสำหรับตัวกระจกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะดันสูงขึ้นไปเออถ้าเทียบกันนะคะปกติเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยในโหมดที่เป็นธรรมดานะคะก็คือแบบตัวเจอกระจกติดฟิล์มกันแสงกรองแสงนิดหน่อยอะไรแบบนี้มันจะมีความร้อนลงมามากกว่านะคะก็เหมือนตัวเลขที่อุ้ม test กันไปนะก็สอดคล้องกันทีนี้ถามว่าเวลาที่เปิดตัว Shady Mode แล้วมันยังอุ่นลงมาถึงหัวไหมก็มีบ้างนะคะถ้าบอกว่าไม่มีเลยคงไม่ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกไปเวลาเรื่องของความร้อนเนี่ยมีทั้งหมดสาม factor ด้วยกันก็คือ ไอ อาร์ ยู วี แล้วก็เรื่องของแสงที่รอดลงมานะคะตัวนี้เนี่ยสังเกตดูว่าแสงที่รอดลงมาเนี่ยก็จะน้อยกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะก็อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูว่าเหมาะกับคุณหรือเปล่านั่นเองทีนี้นะคะอุ้มให้ดูเรื่องของงานประกอบนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสังเกตดูว่ามันจะสอดนะเข้ากับตัวคันรถเนี่ยพอดีเลยเห็นไหมมันจะไม่มีแกลบอยู่เลยนะคะรอบๆเนี่ยก็คือพอดีมากๆทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะทำนะคะขึ้นรูปมาเข้ากับตัวหลังคาของเราเออแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้มันไม่ได้ติดนะคะเข้ากับตัวหลังคารถของเรานะมันจะมีแกลบนะคะระหว่างตัวหลังคาเนี่ยกับตัวเอ่อตัว finx film นะคะอยู่นิดนึงเวลาที่ติดเข้าไปนะคะมันจะช่วยแบบว่าไม่เอาความร้อนเนี่ยจากตัวกระจกเนี่ยลงมาตรงๆถึงเรานะคะก็จะผ่านตัวฟิล์มตรงนี้อีกชั้นหนึ่งก่อนนั่นเองข้อควรทราบอีกข้อหนึ่งนะคะที่ต้องบอกเอาไว้ก็คือเอ่อระหว่างตัวกระจกนะกระจกจริงนะคะที่อยู่ด้านบนที่เป็น glass roof เนี่ยกับตัว finx film นะคะมันจะมีระยะห่างกันอยู่ประมาณห้าเซนนะตรงกลางตรงนี้นะคะประมาณห้าเซนนะคะแล้วก็ gap ตรงเนี้ยคือตัวตัวของมันเนี่ยมันก็จะโค้งนะคะตามรูปรถแบบนี้แต่ว่าก็จะมีระยะนะเขาเรียกว่าเป็นแอร์นะคะที่ทำให้มัน flow เนี่ยอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะไม่ได้แนบชิดเข้าไปเลยนะอันนี้คือข้อที่ต้องบอกไว้นิดนึงนะประมาณนี้แล้วกันนะคะกับตัว finx film ค่ะข้อดีที่สุดของตัวนี้เลยก็คือมันไม่ไปรบกวนอะไรของตัวรถเลยนะคะอย่างแรกคืออุ้มไม่รู้สึกว่าคือคือถ้าเราไปติดตัวที่เป็นม่านไฟฟ้ามันจะต้องเพิ่มนะคะพื้นที่ของตรงด้านหน้าตรงด้านข้างตรงนี้ออกมาซึ่งอุ้มเองเนี่ยไม่ค่อยชอบยุ่งอะไรกับรถนะอุ้มรู้สึกว่าวิธีนี้มันง่ายมัน simple ที่สุดนะคะที่สามารถทำได้เลยข้อที่สองนะคะก็คือมันไม่ได้ไปยุ่งกับระบบไฟฟ้านะมันจะต่อเข้ากับตัวที่เขี่ยบุหรี่นะคะเพราะฉะนั้นประกันมันเขาบอกมันไม่หลุดนะคะก็ลองเช็คกับทาง finx film ดูได้นะคะว่ามันเป็นยังไงแต่เท่าที่อุ้มลองเช็คดูก็ถือว่าโอเคมากๆนะการควบคุมนะคะก็ง่ายๆเหมือนที่บอกไปว่าใช้รีโมทก็ได้หรือใช้คำสั่งเสียง accent ภาษาไทยแบบอุ้มก็ทำได้นะอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดู transparent mode shady mode นะง่ายๆแบบนี้นะคะก็ถือว่าควบคุมได้ง่ายเราขับรถไปเรารู้สึกร้อนขึ้นมาเราก็บอกว่าเอ้ย shady mode ให้มันเปลี่ยนนะคะโหมดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันราคาเป็นยังไงบ้างนะคะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะรับประกันให้สองปีมีสำหรับโมเดล Y แล้วก็โมเดลสามอีกด้วยนะคะยังไงติดต่อทาง finx film เขานะอุ้มเนี่ยไม่ได้อะไรนะก็ถือว่าเป็น user คนหนึ่งที่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่จริงๆเนี่ยก็อยู่ในรถที่เป็น Lexus นะคะเป็น บี เอ็ม เนี่ยตัวแพงๆอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าไปซื้อพวกแบบ ปอร์เช่ใช่ไหม Taycan อะไรอย่างงี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ก็ค่อนข้างราคาสูงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นฝากไว้ประมาณนี้กับ finx film นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า เอาบอกงี้อุ้มเนี่ยสั่งนะคะ ตัวม่านไฟฟ้าที่เป็นตัวแบบโหดที่สุดเลยก็คือเปลี่ยนทั้งโครงตรงนี้นะคะ แต่อุ้มยังติดอยู่นิดนึงก็คือมันต้องยกนะตรงเนี้ยออกนะคะ ทั้งเซตนะ ก็ยังกังวลอยู่ว่าถ้าสมมติแบบยกออกแล้วไม่รู้ว่ามันจะลำบากมันจะแบบยุ่งยากแค่ไหนนะคะ ก็ยังเป็น option สุดท้ายอยู่ถ้าใช้แบบนี้แล้ว work ก็คงไม่ได้ไปติดตัวม่านไฟฟ้านะอ่ะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ